สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะประตูมิติในวันนี้ฮะจะได้เป็น Champion Delivery นะฮะ สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 100,000 คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า 5 ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย เดี๋ยวเราเล่นทางตัวแพงๆหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดไม่เกิด เพราะ patch นี้ reroll ก็ค่อนข้างเล่นได้ง่ายกว่านะอ่ะ augment ฮะ อยากได้อะไรมาช่วยเร่งเลเวลครับ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายๆเกมเราจะมีตัว 5 บาทที่ได้มาฟรีขึ้นมานะ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับภาษาที่เราเล่นนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวหาอะไรช่วยเลเวลครับ แล้วก็ได้มา component รีวิวกับ4ทองอ่ะ4ทองก็ยังดีนะครับ และในตอนนี้ครับผมได้มาเป็นซูก้าคราฟครับ เปิดได้ขั้นหนึ่งนะฮะ ตอนแรกว่าจะไปวิสคราฟนะซูก้าคราฟก็ได้ ได้4ทองได้ component มาเดี๋ยว component เดี๋ยวเราทำ item เลยเผื่อว่าจะเป็นซูก้าคราฟยาว โอเคฮะ charm ได้มาเป็นเงินเพิ่มเติมอีกครับ ไม่แย่ไม่แย่ น่าจะเก็บเงินได้ 10 ทองอยู่ เดี๋ยวมาดู item มันก่อนฮะ item ที่จะใส่ให้เลยก็อ่ะ Deathblade เลยแล้วกันนะครับ ให้กับจิงไปแล้วก็แนวหน้าเรามีเข็มขัด 1 อัน แปะให้ป๊อปปี้ไป เดี๋ยวดูตัวหน่อยดิ น่าจะเคลียร์ตัวได้ 10 ทองเลยครับ ส่วนในสนามตรงนี้ฮะก็เจอกับฟอร์สมา emblem มาเลยครับ ต้นเกมผมได้ Hunter ขั้นหนึ่งฮะ ได้ซูก้าคราฟขั้นหนึ่ง และในรอบนี้เหมือนว่าจะสู้ไม่ได้ฮะ แต่ได้ Witchcraft ฮะน่าเล่นอยู่ ไม่ขายแล้วกันครับ อ่ะ ดอกเบี้ยไม่เก็บก็ได้รอบหนึ่ง แต่มาคิดดูดีๆแล้วเนี่ย ผมทำ item แล้วนี่หว่า Witchcraft ที่ใช้ Deathblade มันไม่มีนะฮะ มันจะมีฟิโอราที่น่าจะไม่ได้ใช้ <laughs> เออว่ะ ผมลืมไป fail กันตั้งแต่ต้นเกมเลย เดี๋ยวหาตัวที่ใส่ item ใช้ item เป็นเนี่ยฮะ Deathblade นะครับ หรือไม่ก็เล่นจริงนั่นแหละ รอบนี้ครับก็ emblem มาอีกแล้วนะครับ แต่เป็น Vanguard มีโซอีฮะแปะคุณซูมาครับ ป๊อปปี้เราพอจะแท้งไหวอยู่ ไม่น่าติดปัญหาอะไร โอ้โห Witchcraft เยอะแยะไปหมดเลย ว่าจะไม่เล่นแต่ตัวก็มาค่อนข้างเยอะนะฮะ จริงเราไปคู่กับฟอร์สได้นะ ฟอร์สก็จะมีเป็น Guardian มีเป็น Hunter ที่เป็น Twist นะฮะ เดี๋ยวลองเก็บมาไว้ก่อน ก็จะมีเป็นเว่ยด้วยไปคู่กับลัมเบิลได้ก็จะเป็น Blaster ขั้นหนึ่งซึ่งมันก็เป็นภาษาที่เข้าคู่กันได้อะแต่ทีมนี้ก็ emblem มาซูก้าคลาฟครับ เจอ 3 ทีมนี่ emblem มา 3 ทีมเลยนะฮะสำหรับ augment อันแรก เท่ากับว่าถ้าผมจะ reroll จิงเนี่ยคือจะแย่งกันนะ ไอเทมเดี๋ยวเป็นของแท้งก่อนแล้วกันนะครับผมทำเป็น Warmog เนาะแปะเข็มขัดไปแล้ว1ก็เดี๋ยวแปะเพิ่มอีก1ตัวฟรีขึ้นมาเป็นเฮคาริมนะฮะก็เดี๋ยวลงไปครับทำเป็นบาชั่นขั้นหนึ่งฮะได้ชามาเป็นเทนนิกดัมมี่ฮะ รอบนี้ครับเจอกับฟอร์สครับ Guardian ขั้นหนึ่งดาวด้าแล้วก็มี Hunter นิดหน่อย2ดาว4ตัวฮะมี Bomber Vest อันหนึ่งนี่ครับเจาะเข้ายากนิดหนึ่งและในตอนนี้หุ่นผมกลายเป็นของเขาแล้วฮะหุ่นผมกลายเป็นหุ่นน้ำแข็งโอเคเรียบร้อยเก็บไปแต่เราเก็บโมดิไคเซอร์ช้าไปหน่อยนะครับป๊อปปี้ผมแตกไปแล้วอ่ะเคลียร์แนวหน้ากันไปแล้ว3-2ยังไงก็แตกครับ มีบาทเพิ่มมาอีกตัวฮะสำหรับซูก้าคาร์ฟนะครับจะได้เล่น4หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเก็บไว้ก่อนส่วนฟอสเรา <laughs> ไม่ขึ้นเลย ทีมนี้บาชั่นมาเลยครับแล้วก็ด้านหลังเป็นพรีเซเวอร์เกมนี้ผมเก็บตังค์ได้ไม่ดีเลยครับลังเลไปหน่อยฮะอันนู้นมาก็อยากเล่นอันนี้มาก็อยากเล่นได้เงิน20เองเทียบกับของเขาที่ขึ้นไป30แล้วนะฮะตัวไม่ค่อยมีเราเก็บตัวไว้เต็มไปหมดทั้งที่ไม่2ดาวรอบนี้ครับพอจะสู้ไหวอยู่นะเลเวลเรานำด้วยแหละ มีเป็นไลท์ครับมาเป็น4ทองแต่ไอเทมไม่ค่อยได้เลยนะฮะ ได้โอบทองมาเลยครับก็ได้ตัว4ทองมา2ตัวโอเคผมอาจจะโยกก็ได้ฮะโยกไปไพโลและคาริซ่าแก้ขัดไปก่อนสุดท้ายเราจะเป็นวาลัสเนาะไอเทมมันค่อนข้างได้อยู่มีคาถามา1แล้วก็ผ้าคลุมอาจจะเป็นของแท้งนะฮะ ขึ้นรอบที่3-1ฮะตัวฟรีขึ้นบาเป็นเฮคาริมเดี๋ยว2ดาวเราก็เคลียร์ป๊อปปี้ไปนะป๊อปปี้น่าจะไม่ได้ใช้อ่ะเดี๋ยวผมเอาซูเปอร์คราฟออกนะผมว่ามันมีคนเล่นซ้ำนะครับก็เดี๋ยวเราทำเป็นนี่ก่อนไพโลฮะมาเก็บเท่าฐานนะครับได้ความเร็วแล้วเดี๋ยวค่อยๆโยกไปทางวาลัสฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวฝากไอเทมไว้ที่คาริซ่าไปก่อน ทีมนี้เป็นเอลดิทนะครับด้านหน้ามีเป็นสเวน2ดาวน่าจะเดิมๆนะฮะซินด้าคู่กับเชฟซิสเตอร์เจอมาเรงการทุกเกมนะฮะซินด้าฮะใส่นาชอชุดมานะครับเน้นความเร็วในการโจมตีหลังจากร่าย skill ก็ทำให้ร่ายได้บ่อยร่ายได้เร็วยิ่งร่ายยิ่งเก่งท้ายเกมจะโคตรเก่งแต่ประตูมิติตรงนี้ฮะก็จะช่วยในเรื่องของตัวแพงฮะมีโอกาสที่จะขึ้น2ดาวได้ง่ายก็เดี๋ยวลองดูฮะว่าตัวแพงเราจะสู้ไหวหรือเปล่าส่วนในรอบนี้ครับยังพอไหวอยู่นะมีเชนช่วย stun ไว้ชนะไปฮะ augment ที่2นี่ครับเราไม่ reroll สุ่มทิ้งไปเลยมี raid boss ของบาชันด้วยนะฮะแล้วผมว่านี่น่าสนใจฮะรูนาเดลิเคตนะครับก็ทำให้ยิงกระจายได้และ damage จากการกระจายเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น 95% เอามาเข้าคู่กับเดดเบดได้โอเคอยู่และคิดว่าเดี๋ยวทำเป็นวาลัสเนาะวาลัสก็เป็นไพโลฮะซึ่งมันจะได้ความเร็วตรงนั้นมาแทนก็อาจจะเป็น2รูดานหรือไม่ก็กุนซูก็ได้เป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับอ่ะรอบนี้ฮะไปกันที่เลเวล6 ทีมที่คิดไว้ก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นไพโลคู่กับพอร์ทัลพอร์ทัลมันก็ช่วย support ได้อยู่นิดหน่อยไพโลก็ support คู่กัน item ของคาริซ่าก็จะไปอยู่ที่วาลัสนะฮะส่วนอะไรทางเวทก็อาจจะไปโยนให้กับไลซ์ก็ได้อะเดี๋ยวลองดูฮะว่าจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่าส่วนทีมนี้ฮะก็มีเป็นนี่แหละนาซัตแล้วครับซ้ำกันหน่อยด้านหน้ามีเป็นวูคองฮะกากอยมาถึกนิดหนึ่งเรามีไลซ์ลงไปในรอบนี้ฮะช่วยทำ damage ฟรีทางขวาและก็เรียบร้อยครับชนะไป โอเคฮะเดี๋ยวเราลงเลเวลครับตัวแบกเกมนี้เรา4บาท5บาทนะฮะสุ่มตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะได้อะไรส่วนเจสเก็บไว้ฮะว่าจะมาเข้าคู่กับนาซัตนะครับซึ่งจะเป็น Shapeshifter ทำให้ถึกขึ้นนิดหนึ่งบาซันเราจะมีเป็นทาลิกนะฮะส่วนตัวสุดท้ายเลือกหยิบโซอีมาฮะมาเข้าคู่กับไลท์ครับส่วนเอสเซียลก็ไปคู่กับวาลัสซึ่งเป็นอะไรที่ combo ลงตัวอยู่นะคิดว่าที่เหลือก็ตัวจะมาหรือเปล่าเพราะว่าทีมนี้ก็มีวาลัสแล้วฮะ <laughs> ไฟน้ำแข็งแล้วเป็นตัวหลักเราเลยฮะ item คือทำเตรียมไว้ให้วาลัสเลยหายไปแล้วหนึ่งตัวต้องรอดูว่าเราจะมีเหลือหรือเปล่าครับไม่งั้นต้องโยกไปทางไลท์ครับซึ่งมีแค่คาถาอันเดียวย่า item ฮะยังไงก็ต้องธนูนะครับไม่ว่าจะกุนโซไม่ว่าจะลูนานอันที่2ยังไงก็ธนูผมใส่2ลูนานดีไหม มันก็ได้ความเร็วอยู่แหละแต่อาจจะไม่ดีเท่ากุนซูครับแต่ก็หยิบ augment ลูนานไปแล้วมันก็ควรจะเป็นลูนานนะ คาม่าฮะมา2ตัวแล้วนะครับจะ2ดาวแล้วแล้วก็มีโซอีมีเป็นเจสมานะครับอ่ะเตรียมไว้ยังไม่2สักทีรอบนี้ไปกันที่ลูนาน2ดีกว่านะครับมันได้ความเร็วอยู่ได้ AD มาอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราเอาความเร็วจากไพโลฮะมาช่วยเสริม ลองดูคิดว่าน่าจะพอได้อยู่และทีมเดียว <laughs> ทำไมมันซ้ำเยอะแยะอย่างนี้ไลฟ์ก็มีคนเล่นแล้วอ่ะเนี่ยทีมนี้ไลฟ์ซูกาคราฟนะครับก็จะเป็นสกอร่าคู่กับบัตรหมดเลยฮะแผนที่คิดไว้เกลี้ยงเลยครับไลฟ์ก็มีวาลัสก็มีส่วนตัวที่เรามีครับก็คาม่าฮะ แล้วดูไลฟ์เขาครับจะ2ดาวแล้วไปไม่ถูกเลยที่คิดไว้โดนจองหมดเลยฮะเดี๋ยวลองสุ่มดูครับตอนเวล8ดูซิว่าจะมีตัวอะไรมาหรือว่าเล่นคาริซ่าต่อดีซึ่ง Multi Striker ก็ขาดอีกหนึ่งตัวเราไปแบบนี้ก็ได้นะฮะอ่ะป๊อปปี้ครับขายทิ้งไปครับเพื่อที่เราจะทำเป็น portal ฮะขั้นหนึ่ง โอ้โหวาลัสมาไพโลมาซ้ำหมดเลยน่าจะเป็นเพราะไอ้ประตูมิติฮะที่ตัวฟรีขึ้นมานะครับก็อาจจะให้วาลัสมาทำให้แบบมีคนเล่นเนาะเล่นของเราไม่ตรงสายเท่าไหร่ครับได้คาม่ามาแบบ augment ลูนานะฮะมันไม่ใช่เลย จบคลิปไปเลยครับก็ได้ไอเทมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วโอเคผมไปนี่ดีกว่านะฮะผสานอะไร
There's beauty in even the smallest moment.
ก็ได้คู่กับอะไร ก็ได้ปะอาเคน่าดีกว่าที่คุ้นเคยแม้ว่าเดดเบดมันจะแบบ <laughs> ไม่รู้จะให้ใครนะฮะ ว่าจะแก้ก็แก้ไม่ถูกเลยอ่ะค่อยว่ากันค่อยว่ากันทีมนี้ก็ไพโลฮะโอ้โหไพโลผมไม่ได้เล่นแล้วจริงจังนะครับอาจจะเป็นคาริซ่าเนี่ยแหละเล่นไปซึ่งสุดท้ายจะมีเป็นสมอเดอร์นะฮะที่พอจะเอาไอเทมนี้ไปใช้ต่อได้ครับแต่มันจะไม่เก่งอะถ้าไม่ได้เปิด master ฮะ ค่อนข้างตันครับ4 บาทค่อนข้างซ้ำเมื่อกี้มีคาริซ่าเหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะต้องหยิบเป็น duo queue ละเอาตัว5 บาทมา2ตัวฮะสุ่มขึ้นมาพร้อมกับไอเทมครับสุ่มอีก2ชิ้นส่วนนะฮะโอเคฮะได้มาเป็นคามิล Multi Striker นะฮะได้อยู่ ต่อไปเข้าคู่กับโคโนคาม่าไปเลยอะโอเคพอท่อเราไม่เล่นละเดี๋ยวไลฟ์อาจจะขายทิ้งไปเดี๋ยวเปลี่ยนแผนเล่นตามตัวที่มาแล้วกันนะฮะ ไปเวล8ครับแล้วก็เดี๋ยวแปะให้กับไทม์เคนไว้ก่อนเอาเลือดไปก่อนเลือดจะได้เยอะตามคุณสมบัติที่เราเปิดนะตอนนี้มี5นะครับก็จะได้มา100หน่วยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มครับผมจะสุ่มเวล8หา4 บาทให้มัน2ดาวหน่อยนะเคลียร์แผนไปให้หมดครับเล่นตามตัวที่มาตัวที่มีแล้วกันฮะปวดหัวเล่นอะไรก็ซ้ำรอบนี้ฮะก็เจอกับซินด้าเลยครับอินแคนเตอร์ด้านหน้าก็เป็น Shapeshifter ฮะตามสูตรเป๊ะเลือดเยอะเจาะยากข้างหลังซินด้าตีฟรีฮะรอบนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ไหวฮะแต่เรามีรูนานครับรูนานกระจาย damage อะยังไงยังไงยังไง รูนานช่วยวะ มาเดี๋ยว สุ่ม4 บาทให้
There's beauty in even the smallest moment.
2 ดาวกันนิดนึงนะครับ เอาเป็นคาม่าก็ได้ฮะน้ำตา2อันหรือว่าถ้าคาบิวมาก็เดี๋ยวทำของให้คาบิวฮะเดี๋ยวรอดูว่าตัวอะไรจะ2ดาวตรงนี้มีเชนใช้ไปก่อนนะครับใช้ไปก่อน
The old magic may ne'er be quenched.
โอเคฮะคาม่าขึ้นมาเป็น2ดาวครับเดี๋ยวเล่นคาม่าก็ได้โคโดขั้นหนึ่งแล้วก็ไปต่อเชื่อมเป็นอาเคน่าไปเลยส่วนไอเทมฮะมาเป็นโมเรโลดีกว่าจะได้เผาเผา burn burn กันไป skill คาม่าก็เป็นแบบค่อยๆลดนะครับค่อยๆต่อโมเรโลก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็อ่ะเป็น blue buff นะครับไอเทมคามิลยังไม่มีฮะชิ้นหนึ่งเทคเทคกันเบดไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ผมอยากได้ damage แบบ top มาเลยเพราะว่าตอนนี้คาม่าไม่แรงนะฮะมันก็จะเก็บศัตรูช้าหน่อยฮะเนี่ยครับไม่ทันนะฮะแนวหน้าเราไอ้นี่ด้วยบางไปหน่อย มีคามิวครับพร้อมขึ้น2ดาวเลยนะครับแต่ได้เลือกคู่ที่2ครับได้เสื้อมาแล้วก็หายเป็นตัวแรกเลยโอเคงั้นเดี๋ยวมาทางไซลาดแล้วกันฮะเดี๋ยวเป็นอาคาน่าไซลาดครับ skill จะได้เป็น true damage เพิ่มขึ้นมาคาม่าก็จะแบบกระจาย true damage เลยตอนนี้ skill ได้บ่อยด้วย ส่วนตัวฟรีขึ้นมาครับเป็นเกวนนะครับไม่ได้ใช้นะอ่ะคอยเต่าครับชามได้6ทองฮะสวยงาม ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะครับอย่างน้อยขอทำเค้น2ดาวก็ยังดีหรือว่าคาริสต้าฮะตอนนี้ก็มีแค่ตัวเดียวครับทำขึ้น2ดาวดีกว่ามี Multi Striker ด้วยครับก็จะทำให้ตีได้บ่อยมากขึ้นนะครับอ่ะเฮคาริมครับมาเพิ่มอีก1ตัวและคาริสต้าตัวที่2มาแล้วนะฮะ และก็เฮคาริมฮะ2ดาว2ตัวอะไรครับเนี่ย เฮคาริมอีกแล้วจะ3ดาวแล้วฮะเฮคาริมมันยังไงก็ไม่มี item ให้นะ item จริงๆก็จะเป็น item fighter ฮะคล้ายๆของคามิวเลยแต่เล่นคามิวน่าจะคุ้มมากกว่านะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับไพโลฮะขึ้นมาเข้าคู่กับฟอสครับเป็นน้ำแข็งเป็นไฟไปเลยและก็เหมือนว่าจะพอสู้ไหวอยู่ skill ไปถึงวารัสนะฮะชนะไปครับ โอ้ลูนานทำงานดีอยู่นะฮะนี่คือ1ดาวเองลูนานแล้วก็เรามีเป็น true damage ของเซลาดด้วยฮะทำให้คาม่าเก่งมากขึ้นด้วย5 บาทเป็นมิลิโอฮะมิลิโอมาทำ fairy คู่ได้แต่มันจะไม่มีช่องใส่มงกุฎนะครับนอกจากว่าให้ตัวมิลิโอแทนซึ่งน่าจะไม่คุ้มฮะและ charm ครับตัว3 บาทล้วนฮะไม่มีเฮคาริมครับมีไลท์โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวผมล้างบอร์ดก่อนนะฮะอัปเดตใหม่ไม่เอาไลท์ครับเอาที่เล่นอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะมีแก๊งไพโลฮะต้องเอาออกนะครับเพราะว่าตอนนี้วาลัสไม่ได้เล่นแล้วนะและไทม์เคน2ดาวอ่ะเดี๋ยวเอาออกเลยแล้วกันครับลองดูผมจะเป็น4อาเคน่าฮะ2ตัวแท้งดาวหน้าไหวหรือเปล่ามีเป็นบาชั่นขั้นหนึ่งเลยครับ โอ้ทีมนี้นาซัตมา2ดาวฮะนาซัต Vanguard และเป็น Warrior ด้วยมีไพโลเล็กน้อยฮะ layer cake ก็ค่อนข้างสูงครับเหมือนว่าจะไม่ไหวฮะคาริซ่าไม่2ดาวครับได้ปากกระจุยกระจายติด Multi Striker อยู่ครับก็ค่อนข้างดีแต่ไม่2ดาวครับถ้า2ดาวจะดีมากกว่านี้นะครับสำหรับตัวคาริซ่า ดวงไม่ค่อยดีฮะสุ่มหาไม่ค่อยเจอฮะอาลีขึ้นมาเป็น2ดาวครับติดแนวหน้าฮะตอนนี้แนวหน้าค่อนข้างบางเลย โอเคฮะได้โอบใหญ่มาฮะเบิ่มเบิ่มมาแล้วก็ item เพิ่มเติมได้ธนูมาตอนนี้ได้ไททันแล้วนะครับ ทำให้คาบิลได้ฮะรอคาบิล2ดาวครับแต่เซลาดก็โผล่ขึ้นมาอีก1ตัวและเก็บไม่ได้ฮะที่นั่งสำรองไม่พออ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์1ตัวเก็บได้ไหมเอ่ยโอเคมี charm มาอีกครับ charm เป็น artifact item เนี่ยฮะค่อยว่ากันเอา artifact ตรงนี้ก่อนครับ artifact ตรงนี้ให้คาบิลได้ก็เป็น Infinity Force นะครับ ส่วน item support นะครับ item support ต้องมาเสริมแนวหน้าฮะแนวหน้าของเราค่อนข้างบางก็มาเป็น Locket แล้วกันฮะได้เกราะได้โล่ และหมดเวลาฮะไม่ทันละโอเคผมได้Bloodthirst มาเดี๋ยวครับคาบิลเราได้ดูดเลือดแล้ว item คาบิลน่าจะครบแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยๆใส่ค่อยๆเล็งดีๆเดี๋ยวกดผิด <laughs> อ่ะก็จะมีเป็นไททันครับค่อยว่ากันครับไม่ใส่แล้วกันตอนนี้ไม่ทันละแตกแน่นอนแพ้ Artifact อีก1ชิ้นนะครับที่ผมเก็บมาจาก charm รอบที่แล้วนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างจะเป็นไอเทมคาม่านะคาม่าขาดไอเทมอีก1ชิ้นของเวทแนวหลังผมว่าดูดีสุดก็ Deathfire ฮะได้ AP 50 มาครับได้ mana เริ่มต้นมานิดหน่อยแล้วก็เปิดมาได้ยิงรถไฟฮะจะเจาะได้เร็วมากขึ้นครับส่วน charm ฮะได้มาเป็นมังกรครับโอ้โหอย่างแย่เลย Blaster ตอนนี้ไม่ได้เปิดครับถ้าผมเล่นเป็นสโมเดอร์ไม่2ดาวก็คือน่าจะไม่ไหวตอนนี้คาริสตายังพอจะมีเป็น Multi-Striker อยู่ฮะก็ทำให้ตีได้บ่อยฮะลูนานทำงานได้ดีครับเนี่ยฮะตีไปถึงแนวหลังได้ฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่2ดาวนะถ้า2ดาวจะดีมากกว่านี้ครับ ตีแต้มสุดท้ายฮะ Dragon Claw มาครับเดี๋ยวเอาตัวมายืนเรียงหน้ากันดีกว่าเพราะว่าเรามี Locket ครับได้โล่มาได้ defense ด้วยครับถ้าเอามายืนเรียงหน้าฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันฮะอ่ะคามิวครับ2ดาวครับเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่า คาริสตาฮะ2ดาวเรียบร้อยเลยครับตอนนี้2ดาวครบและก็เซลาด2ดาวตามไปด้วยฮะ2ดาวกัน3ตัว3ดาวไปเลยฮะฮิกาลิม เฮือกสุดท้ายก่อนตายนี่จัดเต็มมากเลยฮะแล้วก็เรียบร้อยครับหมดฮะผมต้องการตัวทาริกครับมาแทนเชนนะฮะจะได้แทงได้มากกว่าครับเราอาจจะจบกันที่เลเวล8ครับแรงไม่มีแล้วแต้มจะหมดแล้วครับเจอตัวช้าไปหน่อยฮะแนวหน้าก็บางไปนิดครับเดี๋ยวล็อกตัวทาริกมาก่อนฮะเผื่อเจอแล้วไม่ได้หยิบครับเผื่อจะแบบหลงหลงลืมลืมอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับพีเซิร์ฟเวอร์นะฮะ2ดาวยกทีมแบบนี้ครับน่าจะสู้ไหวอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะ ไอเทมฮะจะให้เซลาดก็ไม่มีอะไรเร่ง mana เลยอ่ะเดี๋ยวผมเอาเป็นนี่แล้วกันเดี๋ยววอร์ม็อกมาเสริมแนวหน้าเพิ่มเติมแล้วกันฮะไทม์เคนไอเทมยังไม่ full มี charm ครับสุ่มไอเทม4ชิ้นเป็นวัตถุโบราณฮะสุ่มมาแย่ผมจะแพ้เลยนะครับก็ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราสุ่ม charm นี้ทิ้งไปไปหา charm ใหม่แล้วเป็นทาริกครับขึ้นมาเป็น2ดาวโอเคฮะลงไปแท้งแทนเชนนะครับแล้วก็ล็อกเก็ตเดี๋ยวเราใส่ให้เฮคาริมฮะเฮคาริมเป็น sup tank แล้วกันนะครับ3ดาวแล้วน่าจะพอยืนได้นานหน่อยแล้วมี Component Anvil นะครับได้มาเป็น charm เพิ่มเติมอ่ะธนูมีไหมธนูไม่มีธนูไม่มีงั้นมาเจาะเกราะเวทแล้วกันครับให้คาม่าดีตีได้แรงมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวให้ไทม์เคนไปแล้วกันฮะไทม์เคนจะได้เทม full ไปรอบนี้ฮะเจอกับฟอร์สครับมี2 emblem มาเลเวล9ครับรวมกันเป็น7ฟอร์สฮะแล้วก็มีไพโลมาเล็กน้อยครับเพิ่มความเร็วการโจมตีครับอ่ะลองดูว่ารอดไม่รอดครับโอลาฟ2ดาว2ตัวเลยมีวาลัสอยู่ทางซ้ายครับแต่เหมือนว่าคาบิล skill ค่อนข้างแรงมากเลยครับเมื่อกี้เป็นพันเลย damage สีขาวแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหขาวจั๊ว charm เซลาดกันอีกแล้วนะครับโอ้โหเพิ่มมา 4% ครับสำหรับตัว5บาทครับมีผลทั้งเกมเลยนะฮะค่อนข้างดีมากๆเลย ตัวต่อไปผมลงอะไรก็ได้แล้วนะครับแต่จะไปเวล9ไหวหรือเปล่าฮะลองเก็บตังค์กันดูครับรอบนี้ฮะเจอกับยินแคนเตอร์ฮะซินด้า3ดาวหายไปแล้วฮะซินด้าเจอคาวบิลพุ่งไปเก็บครับส่วนแนวหน้าติดอยู่กันเล็กน้อยฮะเราก็มีตัวกระจาย damage อย่างลูนาเทวิคินแล้วก็คาม่าฮะ skill burn กันไปครับกระจายกันไป โอเคฮะ น่าจะพอ comeback ได้มานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอเทม Anvil ตรงนี้เดี๋ยวหาของให้เซลาดกันนิดนึงฮะ เซลาดแบบ mana มาช้ามากๆเลยฮะ แล้วตัวฟรีออกมาเป็นสโมเดอร์ฮะ สโมเดอร์จะไป 2 ดาว ซึ่ง น่าจะไม่ดีผมว่า Multi Striker ดีกว่านะครับมีผลกับคาวิลด้วยฮะ ส่วนไอเทมตรง Anvil น่าสนใจก็กากอยฮะ หรือไม่ก็ Adaptive Helm ครับให้กับเซลาดเซลาด skill ก็ไม่น่าจะแรงอ่ะเน้นแนวหน้ากันแล้วกันครับ เป็นกากอยฮะ ก็เดี๋ยวเอาให้กับไทม์เคนฮะ เป็นของแบบ tank ๆไปเลย ส่วนไอโอนิกครับ เดี๋ยวให้ตัว sup tank นะฮะ อย่างเฮคาริมนะครับ มาช่วยยืนมาช่วยลดต้านเวทครับ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนเนี่ยแต้มเหลือน้อยแล้วนะ มันน่าจะจบในรอบ 2 รอบครับ เวล 9 ผมน่าจะไปไม่ถึงฮะ แต่จะสุ่มตอนเวล 8 มันก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ จะลุ้น 3 ดาวก็ยากอยู่อะลองดูฮะรอบนี้ฮะ เจอกับซูก้าคราฟครับ 3 ดาวจริงมาฮะ มี IE มีลาซิเปอร์ฮะ เจาะได้อยู่ ตอนลุ้นแต่ว่าไทม์เคนครับช่วยแทงไว้ก่อนฮะ ไทม์เคนอย่าเพิ่งตายครับ ให้แนวหลังได้ตีฟรีแล้วก็เรียบร้อยฮะรอบนี้ชนะไปครับเจอกับทีมโคลน
Thank you for indulging.
ทาลิกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวฮะตอนนี้ 4 ทีมสุดท้ายเรียบร้อยฮะดูแต้มแต่ละคนครับไม่น่าจะไหวอ่ะผมลองเคลียร์ตัวทั้งหมดไปที่เวล 9 ได้เลยฮะก็เดี๋ยวเราลงตัวเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็นไทม์เคนแล้วกันฮะได้ stun ทีมนี้เป็น Preserver นะฮะก็มีเป็นวูคองครับมาแทงฮะกากอย 2 ชิ้นเลย ใช้เป็นคาม่าเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นบูบัฟโบเลโลเซตคล้ายๆกัน แต่จะมีเป็นซาติกชีฟนะครับซึ่งมาลดต้านเวทได้ฮะอ่ะต่อไปถึงข้างหลังได้แล้วฮะและ stun ไปทำเคนค่อนข้างสวยครับโดนเป็นแถวเลยเรียบร้อยครับชนะไปฮะ มี charm เป็น Lightning Strike ฮะเปิดมาปุ๊บทำความเสียหายจริงเป็นฟ้าผ่าฮะและทาริกขึ้นมาเป็น 2 ดาว 2 ตัวนะครับอ่ะเอาลงไปทาริก 2 ตัวเลย รอบสุดท้ายแล้วนะครับทีมสุดท้ายที่เราเจอเป็น Incanter 4 แล้วก็มี Shapeshifter 4 โดนโยกตัวหนีไปฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีกระจาย damage อ่ะลองดูฮะว่าจะไปถึงตัวซินด้าได้หรือเปล่านะครับคาบิลเก็บแนวซ้ายไปฮะแล้วก็ติดอยู่กับแนวหน้าฮะแต่ก็คือมีลูนาเทลิเคนฮะตอดแนวหลังไปพอสมควรครับทำให้คาบ้าฝั่งเขาหายไปฮะเรียบร้อยครับแนวหน้าเขาหายแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะ จบแล้วครับวันนี้อยู่กันกับทีมตัวที่มีฮะมีตัวอะไรมาก็เล่นเลย ผมแบบวางแผนแล้วคือตัวออกมาไม่ตรงกับที่จะเล่นฮะเจอคนแย่งด้วย ไม่เป็นตามแผนเท่าไหร่ฮะคาริสตาที่เป็นตัวฝากของก็เลยได้ใช้ยาวเลยครับโดยรวมก็ไม่แย่นะฮะมี Multi Striker มาทำให้แบบตีได้บ่อยรูนาเรเคนก็ทำงานได้ดีฮะแม้ว่าจะไม่มีกุนซูตีช้าไปนิดนึงซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนตัวตอดอีกตัวหนึ่งฮะก็คาม่าฮะคาม่าบูบัฟโบเรโลฮะก็เน้น burn ไปตอดตอดลดฮิวไปครับเรียกได้ว่าวันนี้ทีมผมเป็นสายตอดเลย <laughs> ลูนานก็ตอดตอดโมเรโลก็ตอดตอดครับคาม่านี่ตัวกระจาย damage ได้ดีมากๆฮะกระจายกระจายกันไปอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลย หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ